ข้อ 6 สมการในข้อใดแทนค่า b ด้วย 17 แล้วทำให้สมการเป็นจริง นะครับลักษณะนี้คือสมการหมดเลยนะครับ b เท่ากับ 17 นะครับครูใช้วิธีการแก้สมการก็ได้ครับหรือไม่ก็เอาค่าเนี่ยไปแทนตรง b นะ 17 อย่างเงี้ย 17 17 17 อย่างเงี้ยนะครับว่าข้อใดเป็นจริง นะ17ลบ11นะครับได้6นะข้อนี้ไม่ใช่แล้ว นะครับ อันนี้บวกกัน ก็เป็น28 11บวกกับ17 28ก็ไม่ใช่นะครับ17คูณ3ได้51ไหม3 7 21ก็2 3 1 3เป็น5 51อ้าวข้อนี้ถูกนะครับก็ตอบข้อนี้ นะครับ เดี๋ยวครูจะเพิ่มเติมข้อนี้ให้นะครับสำหรับคนที่ ชอบวิธีการแก้สมการแต่ข้อนี้สมมติว่าถ้าเราไม่ถนัดแก้สมการเราก็ใช้วิธีนี้ครับเอาแทนค่าด้วย b เท่ากับ17ลงไป นะครับ สำหรับคนที่ถนัดเรื่องแก้สมการก็จะ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับ ข้อนี้โอเคนะมันตอบข้อ2นะครับขอไข่นะ เพื่อให้เรารู้เทคนิคการแก้สมการด้วย นะครับตรงนี้นะ เอาข้อนี้ครับ11บวก b เท่ากับ30ตรงนี้เราไม่สนใจนะว่า b เท่ากับเท่าไหร่เราจะใช้แก้สมการครับ b ตรงเนี้ย เป็นบวกแล้วอยู่นิ่งๆเลย อยู่ฝั่งนี้ แล้วย้ายตัวเลขเนี่ย ไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นบวกอยู่แล้วย้ายไป30ที่มีอยู่ตรงนี้นะดึงมานะครับ ย้ายตรงนี้ไปนะครับเป็นลบ11นะครับมัน b ข้อนี้ก็คือ30ลบด้วย11นั่นเอง นะครับ30ลบ11ได้เท่าไหร่ นะครับ29ถูกไหม19 29นะครับ30ลบ11นะครับอันนี้ก็เป็น10นี่เป็น2นี่เป็น10ใน9นะครับ ก็คือ ใน19นะครับ19 b เท่ากับ19นะครับ โอเคนะ โอเคนะครับอันนี้คือ แก้สมการนะ ส่วนข้อนี้ครับ b ลบ11เท่ากับ5 b เป็นบวกแล้ว อยู่นิ่งๆตรงนี้ครับ b เท่ากับแล้วก็ย้ายตรงนี้มาไว้ฝั่งนี้5จากลบเป็นบวก11นะครับ b ก็เท่ากับ16ถูกไหม นะครับ b เท่ากับ16ข้อนี้ b เท่ากับ19ก็ไม่จะตอบข้อนี้แล้วเห็นไหม อันนี้แก้สมการ b เท่ากับ6เนี่ย16ก็ไม่ตรงครับก็ไม่ใช่ข้อนี้ นะครับดู b คูณ3เท่ากับ51นะครับ b เป็นบวกแล้วอยู่นิ่งๆอยู่ฝั่งนี้ ทีนี้ตรงนี้มันคือการคูณกันครับ นะครับเราย้ายมาไว้ฝั่งนี้มันต้องเอามาหาร นะครับเทคนิคการย้ายข้างก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ความจริงมันเป็นสมบัติการเท่ากันนะครับเดี๋ยว ชั้นม.1 ครูคิดว่าคุณครูน่าจะสอน นะครับ ก็คือเอาสมบัติการเท่ากันเอามาหารทั้งสองด้านเอามาคูณทั้งสองด้านมาลบทั้งสองด้านอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยครูจำมาไปใช้ในเรื่องของการแก้สมการเห็นการคูณอย่างเงี้ยย้ายไปก็ต้องเป็นการหารเงี้ย ถูกไหมครับ หรือไม่51เนี่ย ส่วน3ก็เหมือนกันนะ ซึ่งมันบนตั้งล่างหารก็คือ17นะครับมึงจึงตอบข้อนี้ ครับอ่ะดูข้ององูครับ153มาหารกับ b เท่ากับ8แบบนี้นะครับ นะครับ <coughs> หาร b เท่ากับ18ตอนนี้มันจะต่างกันสำหรับอย่างนี้นะถ้ามด b หาร153อย่างเงี้ยเท่ากับ8อย่างเงี้ย อันเนี้ยเราจะย้ายข้าง จากหารเนี่ย มาตรงนี้เป็นการคูณ ก็8จะกลายเป็นการคูณ153ทันทีนั่น b จะเท่ากับ แต่ข้อนี้มันไม่ใช่ครับ มันต่างกันแบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้นะเพราะนั้น153หาร b เนี่ยเท่ากับ8อันนี้คิดยังไง นะครับ เราก็ใช้วิธีการย้ายข้างนั่นเองครับเพราะ b เนี่ยจะต้องเป็นบวกเสมอเครื่องหมายที่อยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้มันเป็นลบมันเป็นหารนะครับ มันเป็นหารเราก็ย้ายข้างตรงนี้มาก่อนก็ได้มาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ นะครับ มาไว้ฝั่งนี้นะครับหรือไม่ ตรงนี้เด็กจะไม่เข้าใจแล้วถ้าคุณครูเปลี่ยนตรงนี้เป็นส่วนเนี่ยนะครับ8เนี่ยเราย้ายข้างมาไว้ฝั่งนี้ นะครับเราย้าย8ไว้ฝั่งนี้ นะครับ อันนี้เป็นข้อพิเศษนิดนึงครับ ถ้าแก้สมการทำนองนี้นะครับ b เนี่ย มันมีเครื่องหมายหารนำหน้าครับ ตัวที่เราจะหามีเครื่องหมายหารนำหน้าอย่างเงี้ย ให้เราย้ายไปไว้ฝั่งนี้ครับ นะครับจากหาร นะครับจากหาร ย้ายไว้ฝั่งนี้ นะครับมันก็กลายเป็นคูณกับ b เป็น153ที่ไม่ได้ถูกย้าย นะครับ ถูกไหมครับ แล้วก็ เราต้องการ b ตัวเดียวเนี่ยนะครับเครื่องหมายคูณเนี่ยนะครับเครื่องหมายคูณเนี่ยไม่เป็นไร นะครับก็คือหมายถึงว่า8คูณกันอยู่ นะครับ8คูณ b หรือ b คูณ8มันเท่ากันนะครับ เห็นไหม มันเท่ากันนะ มัน153เนี่ย แล้วเราจะได้ค่า b b เราไม่ได้ย้ายเราย้าย ตรงนี้มาไว้ฝั่งนี้ จากคูณ ก็เป็นหารเป็น153หาร8นะครับเท่ากับ b นั่นเอง โอเคนะครับ หารลงตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ153ตั้งนะ นี่ลองคิดเล่นๆนะครับ8 2 16 8 3 24 8 1 8 8 2 16 8 1 8 5 6 7 8หรือ7 3นะครับ8 9 72นะครับ8 9 72นะแล้วเศษ1ก็คือ19กว่าๆนั่นเองนะครับ19กว่าๆนะครับหรือว่า b มีค่าเท่ากับตรงนี้เลย นะครับอันข้อนี้ก็จะไม่ใช่คำตอบ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเทคนิคการแก้สมการ อันนี้ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะรู้ นะครับ มันจะงงๆตรงส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ